สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ ขึ้นเขาเนาะตอนนี้ก็ยังอยู่ที่เขาโอ้ยเจ้าขาวเนาะ เจ็บเท้าแล้วทีนี้ ไม่ไหวแล้วนะครับ เอฟ ซี มัน สู้กันกับเจ้าลายเนาะ ทีนี้เจ้าขาวเลยปวดเท้าเลยนะครับ เอฟ ซี อ๋อ สวัสดี ช่วงบ่ายๆค่ำๆแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็เลาะ เที่ยวชมบรรยากาศเนาะ เอฟ ซี นี่แหละ ไปแบบนี้นะครับ เอฟ ซี สบายใจเนาะ ไปกับรถกับเรือนี่โอ้ย เหนื่อยเนาะ ไปแบบขึ้นเขานี่ สบายนะครับ เอฟ ซี เนาะ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี มันหนาว หนาว ขนาด เห็นดวงอาทิตย์เนาะยังหนาวอยู่เลยนะครับ เอฟ ซี เดินอยู่หลังเขานี่ นี่ บรรยากาศสุดยอด โอ้ เอาครับก็ทีนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ ก็มืดค่ำแล้วก็ มันใกล้จะมืดจะค่ำแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็เดินทางกลับบ้านกัน ตอนนี้ยังอยู่หลังเขาอยู่นะครับ เอฟ ซี เดินตามทาง ไปเรื่อยๆเนาะ นู่นแหละกว่าจะถึงทางลงนะครับ เอฟ ซี น้องหมาก็ เจ็บเท้าแล้ว เจ็บตีนแล้วโอ้ยมันกัด ไอ้เจ้าลายนี่นะครับ เอฟ ซี มัน ทำให้เจ้าขาวเจ็บเนาะ เก่งนะครับ เอฟ ซี เจ้าลายโอ้ย วันนี้ก็ หาอยู่หากิน ช่วง เช้าเนาะช่วงบ่าย มันไม่หมานอะไรเลยนะครับ เอฟ ซี มัน อาจจะขาวก็ถูกกัดแล้วก็ ไม่เลยไม่ไปหาเลยนะครับหาหนูเนาะเพราะว่ามันเจ็บเท้าแล้วทีนี้ โอ้ผมนั่งมันก็นั่ง เจ็บเท้าแล้วนะครับ เจ้าตูบก็เจ็บ เจ้าตูบก็เจ็บมาจากบ้านนู่นนะครับ เอฟ ซี เดินกระปุกกระเปกเนาะโอ้ย เหลือแต่เจ้ารอดกับเจ้าลาย ไม่เป็นไร เห็นไหมครับ มันพรางตัวนะครับ เอฟ ซี เนาะ ลายของมันกับต้นไม้ ขนาดตอนกลางวันนะครับ เอฟ ซี ถ้าตอนกลางคืนนี่มันจะเห็นมันหรือเปล่าเนาะ เพราะว่ามันลาย ลายพรางไปเลยนะครับ เอฟ ซี ดงของไม้ดงต้นไม้เนาะ ต้นตะเคียนก็มีนะครับพี่ซีแบบนี้ ช่างพงมาถึงหรือยังก็ไม่รู้เนาะ ว่าจะมาวันนี้เนาะ วันพรุ่งนี้ก็น้องไอเดียก็จะไปโรงเรียน เจ้าขาววิ่งปวดเท้าอย่างหนักเลย แถวนี้นี่จะเป็นเถาวัลย์เป็นต้นไม้โอ้ย ค่ำมืดแล้วเนาะ ค่ำแล้วนะครับพี่ซี่แบบนี้นี่ ต้องรีบลงละ เอ้าก็ เลาะไป หาอยู่หากินไป นี่ก็มา เถาวัลย์อะไรเนาะกงโยกเย่งๆอยู่ เยอะแยะเลยนะครับพี่ซี ถ้าเข้าตอนกลางคืนนี่ไม่รู้จะเป็นยังไงเนาะ แถวนี้นะครับพี่ซี ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนกลางคืนให้ดูเนาะ ถ่ายก็อย่างว่าครับพี่ซีมองเห็นไม่ไกลเนาะ โอ้ ไม้ กล่องนะ นี่ครับ เจ้าขาวก็เจ็บเท้าอย่างหนักเลย วิ่งก็วิ่ง ตามทางเลยนะครับสี่ทั้งสองตัวเลยนะกับเจ้าตูบ เจ็บตีนแล้ว มันสู้กัน อ่ะ นี่ครับ ก็ใกล้จะถึง ทางลงแล้วนะครับพี่ซี ไม่หมานเลยนะครับพี่ซีหาอยู่หากินก็ คลิปนี้นี่ น้องหมาก็ไม่ หาแล้วทีนี้ ค่ำมืดแล้วนะครับพี่ซี เดินเร็วก็ไม่ได้นะครับพี่ซีเนาะ เดี๋ยว ได้ติต่อติเถาวัลย์ล้ม ล้มนี่โอ้โหกลัวเจ็บเนาะ นี่ครับ โอ้ย เป็นอะไรเนาะ นะครับก็ ล่าหนูก็ไม่มีหนูเนาะวันนี้ น้องหมามันปวดเท้าไม่ไหว เอฟ ซี มันกัด มันไม่หาเลยนะครับ โอ้มืดค่ำเนาะไม่ได้เตรียมแบตเตอรี่มาด้วยนะครับพี่ซี ว่าจะลงช่วง นู่นแหละครับพี่ซี ว่าจะกลับตอนบ่ายสามเนาะ แต่ก็ มองดูดวงอาทิตย์ก็ มันอยู่สูงเนาะแต่อยู่หลังเขาเนี่ยมัน เห็นมัน คอยลงหรือว่าต่ำลงไปแล้วนะครับพี่ซี ก็เลย กลับเนาะ มืดค่ำไม่ได้นะครับพี่ซี ผม ผมไม่ได้ถือแบตเตอรี่วะ ต้องเอา ต้องเดินกลับก่อนดวงอาทิตย์จะตกดิน โอ้ย <coughs> เริ่มเย็นแล้วครับพี่ซี อยู่หลังเขา ทางเส้นนี้ไปถึงไหนเนาะ ก่อมัน จำได้แล้วครับพี่ซี ทางเดินก็ทำไมทับเหมือนทางเดินนะครับพี่ซีเนาะ แต่จำได้นะครับ ขึ้นมา บ่อยเนาะก็เลยจำได้ นี่แหละครับ มันลุกแบบนี้แหละเนาะ ต้นไม้ก็มันโค่นเองนะครับพี่ซี มันโค่นมันหักเองเนาะ นี่ คนขึ้นมา หาอยู่หากินเนาะแถวนี้ ได้ยินเสียงน้องหมาเขาอยู่นะครับพี่ซีน้องหมาเขาเห่าอยู่เนาะ ไม่รู้เห่าอะไรสงสัยเห่าหนูเนาะ ผมก็อยู่ใกล้ๆนะครับ ปวดเท้าอย่างหนักเลยเจ้าขาว โอ้ยปวดตีน เล่นไม่เล่นเล่นกับเจ้าลาย บางที่เจ้าลายมันยอมแพ้แล้วเนาะ ครับก็ ดวงอาทิตย์ตกทางนี้เนาะ ทาง ทิศตะวันตกอยู่ทางนี้นะครับพี่ซีทางบ้านผมก็อยู่ทางนี้แหละ ทางทิศตะวันตกนี่แหละครับพี่ซี เอา คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ